ทุกคนคิดยังไงกับการลงทุนใน AI ตอนนี้บ้างคะ ทำไมเงินมันถึงมหาศาลขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่ฟองสบู่แล้วจะให้เรียกว่าอะไร หรือจริงๆแล้วมันมีอะไรที่คนทั่วไปแบบเรามองไม่เห็นกันนะ แต่ก่อนที่ไปรับชมเรื่องราวฟองสบู่ AI นั้น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง YouTube Thairath Money ไว้ก่อนนะคะ จากข่าวที่ทำทุกวันสถานการณ์ในโลกของธุรกิจการเงินแล้วก็เทคโนโลยีนะคะ เทปนี้รัตดาจะพยายามย่อยให้ง่าย แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพได้มากที่สุดนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยค่อยๆคิดตามกันไป แล้วก็ค่อยๆตัดสินใจค่ะ เพราะว่าจริงๆอ่ะมันก็จะมีข้อมูลทั้งในด้านที่น่าตื่นเต้น แล้วก็ในด้านที่น่ากังวลปนกันไปค่ะ แต่ก่อนอื่นค่ะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาทำความเข้าใจภาพรวมกันก่อนค่ะว่า ตอนนี้ในตลาด AI ในโลกของ AI เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ที่ทำให้คนเนี่ยตื่นตระหนกกัน ทุกคนยังจำกันได้ไหมคะย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเมื่อ ChatGPT เปิดตัวตอนนั้นเราก็คิดว่าเอ๊ะมันก็เป็นของเล่นสนุกๆที่แบบเขียนเรียบเรียงความได้เขียนโค้ดได้เล่าเรื่องตลกได้แต่ตลกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะคะ แต่กลายเป็นว่านั่นน่ะเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองค่ะ แค่ สาม ปีที่ผ่านมาเห็นไหมคะ AI เนี่ยกลายเป็นคำที่ทุกคนต้องพูดถึงและเดิมพันกับสิ่งเดียวกัน นั่นก็คือ AI คืออนาคต และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาต้องบอกว่า Silicon Valley นี่เหมือนปาร์ตี้ที่ไม่มีวันจบอะทุกคน Startup สามารถทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำมูลค่าบริษัทพุ่งสูงลิ่ว มีข่าวดีลมูลค่าเป็นพันล้านเนี่ยประกาศกันออกมาทุกสัปดาห์ มาลองดูตัวเลขกันเล่นๆนะคะ มูลค่าของหุ้น AI คิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการเติบโตทั้งหมดของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เลยทีเดียว แล้วก็มีดีลใหญ่ๆออกมาเรื่อยๆค่ะ อย่างโครงการ Stargate มูลค่ากว่า ห้าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ดีลระหว่าง Nvidia กับ OpenAI มูลค่ากว่า หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ Nvidia ได้กลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่า ห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งมากที่สุดในโลกนะคะ ส่วน Microsoft เนี่ยก็เทเงินมหาศาลเข้า OpenAI ส่วนพี่จีนน่ะเหรอคะก็มีแผนภาครัฐที่ชัดเจนมากที่เขาเนี่ยจะขึ้นเป็นผู้นำ AI ภายในปี สองพันสามสิบ แล้วก็มีบริษัทใหญ่หลายแห่งที่อยู่ในการแข่งขันนี้ด้วยค่ะ จากที่เล่าไปทุกอย่างดูสวยงามมากเลยใช่ไหมล่ะคะ จนกระทั่งกลางปีที่ผ่านมาเริ่มมีรอยร้าวเกิดขึ้นค่ะ แต่จริงๆรอยร้าวมันก็มีมาอย่างต่อเนื่องแล้วค่ะ จากข้อมูลสำรวจในสหรัฐพบว่าการใช้ AI ในบริษัทขนาดใหญ่เริ่มลดลงตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมนะคะ บริษัทต่างๆเนี่ยเริ่มระมัดระวังกันมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของ AI hallucination นะคะ ก็คือการที่ AI มันหลอนแล้วก็ให้ข้อมูลผิดๆออกมานั่นแหละค่ะ แล้วพอมาดูงบการเงินตัวเลขบางตัวฟังแล้วก็นะ อย่างทุกคนดูสิคะ OpenAI ปีที่แล้วเนี่ยทำรายได้ไปกว่า สามพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเนี่ยมันมากกว่า แปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐซะอีก แน่นอนค่ะว่าช่องว่างเนี้ยมันจะยิ่งกว้างขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ามีการคาดการณ์มาค่ะว่าภายในปี สองพันยี่สิบเก้า นะคะ OpenAI จะต้องใช้เงินมากถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่จุดห้า ล้านล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ แล้วใช้เงินมากขนาดนี้ผลตอบแทนมันอยู่ตรงไหนล่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้พวกเขากำลังเดิมพันกับสิ่งที่เรียกว่า เอ จี ไอ แต่มันยังห่างไกลไปอีกหลายปีค่ะ ก่อนที่จะถึงตรงนั้นนะคะ แน่นอน OpenAI ต้องเผาเงินไปเรื่อยๆ และนี่ก็เป็นเรื่องเดียวกับการที่บริษัท AI ส่วนใหญ่ต้องเผชิญเหมือนกันค่ะ ถ้าย้อนกลับไปช่วงต้นรายการค่ะที่ระดาถามทุกคนว่าคิดยังไงกับการลงทุนในยุค AI ตอนนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าฟองสบู่เต็มไปหมดเลยเนี่ยตรงหน้าระดานะคะ ก็ฟองสบู่เต็มเหมือนกัน ไม่แปลกค่ะที่หลายคนจะคิดแบบนี้ เพราะว่าแทบทั้งตลาดตอนนี้นะคะ ก็ขับเคลื่อนด้วยบริษัทเพียงไม่กี่แห่งที่กำลังเดิมพันกับอนาคตของ AI ค่ะ ซึ่งเอาตรงๆค่ะว่ามันก็เปราะบางอยู่นะคะ ก็มีสัญญาณเตือนจากองค์การทางการเงินระหว่างประเทศนะคะ ว่าการลงทุนด้าน AI อาจอยู่ในช่วงของฟองสบู่ โดย บี โอ อี และ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะ ก็ออกมาเตือนค่ะว่าการประเมินมูลค่า และการลงทุนใน AI ตอนนี้อาจจะสูงเกินไปเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เริ่มเกิดขึ้นจริง จากความร้อนแรงสู่สัญญาณเตือนเห็นแบบนี้ใครๆก็คงคิดว่าฟองสบู่มันกำลังจะแตกชัดๆ และได้อยากให้ทุกคนย้อนไปอดีตนิดนึงค่ะว่าไอ้คำว่าฟองสบู่ที่เรารับรู้กันมาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วมันแตกได้ยังไง เวลาพูดถึงฟองสบู่เทคโนโลยีทุกคนจะนึกถึงยุค ดอทคอม ในปี สองพัน ใช่ไหมคะ แต่จะบอกว่าจริงๆอ่ะฟองสบู่มันก็ดีนะถ้ามันไม่แตก เพราะมันหมายความว่าเรายังมีความหวัง ยังมีการลงทุนยังมีนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้น แต่ปัญหาของฟองสบู่ก็คือว่ามันก็ไม่ได้แตกเองเฉยๆนะสิคะ มันต้องมีบางอย่างไปกระตุ้นเหมือนมีคนเอาไม้ไปจิ้มฟองสบู่แล้วมันก็แตกพรวดเดียวอะค่ะ ต้องบอกว่าในตอนนั้นนะคะก็มีหลายเหตุผลที่นักวิเคราะห์ชี้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนนะคะ และโมเดลธุรกิจของบริษัทอีกจำนวนมากที่โตเร็วแต่ไม่มีกำไร ซึ่งเมื่อเงินทุนเริ่มหายและความเชื่อมั่นเริ่มลดนะคะ ฟองสบู่มันก็เลยแตก แต่ถ้ามองในอุตสาหกรรม AI ตอนนี้มีเหตุการณ์ที่น่ากังวลกว่าเยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตลาดที่ไม่มั่นคงเพราะภาษีนะคะ การควบคุมชิป AI ดอกเบี้ยที่สูง ปัญหากฎหมายข้อมูลการเทรน AI รวมไปถึงปัญหาด้านโครงสร้างพื้นฐานด้วยค่ะ ถ้าย้อนกลับไปในปี สองพัน ยังจำกันได้ไหมคะ ก็มีบทความมากมายที่ออกมามีข่าวโจมตีที่มันเป็นปัจจัยกระตุ้นทำให้ฟองสบู่มันแตก แต่ตอนนี้ทุกคนอย่าลืมค่ะว่าข่าวร้ายเนี่ยมันมีมาทุกวัน ข่าววิจารณ์มันมีมาทุกวัน ตัวระดาเองเนี่ยก็ทำข่าวเรื่องนี้มาเป็นปีๆแล้วนะคะ เราก็ติดตามมาโดยตลอดทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ แต่ทำยังไงฟองสบู่มันก็ไม่ได้แตกสักที แถมบางทีเนี่ยเรายังตกรถอีกนะคะ แล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ และนี่คือ สาม ประเด็นสำคัญที่เราจะมาสรุปให้ฟังกันว่าทำไมรอบนี้มันอาจจะไม่ซ้ำรอยกับยุคฟองสบู่ ดอทคอม และในสถานการณ์แบบนี้ถ้าไม่ให้เรียกว่าฟองสบู่แล้วจะให้เรียกว่าอะไร ประเด็นที่หนึ่ง แหล่งเงินที่เอามาถมมันต่างกัน ความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดระหว่างยุค AI กับยุค ดอทคอม นะคะก็คือเงินมาจากไหน ต้องบอกว่าบริษัทเทคใหญ่ๆ อย่าง Microsoft Meta Apple Alphabet นะคะเขาสะสมเงินก้อนโตมาคือมามานานกว่าหลายสิบปีด้วยเหตุผล สอง ข้อด้วยกันค่ะ หนึ่ง คือก่อนปี สองพันสิบเจ็ด จะมีกฎหมายภาษีจูงใจให้เหมือนกับย้ายเงินไปต่างประเทศนะคะพอเงินไปอยู่ที่นั่นก็จะเอาเงินกลับมาใช้ไม่ได้เว้นแต่จะเสียภาษีเยอะๆใช่ไหมล่ะคะเงินก็เลยสะสมขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็ได้ข้อเสนอพิเศษเป็นกฎหมายภาษีของทรัมป์ให้นำเงินกลับมาโดยเสียภาษีแค่นิดเดียวนะคะทำให้บริษัทเทคหลายแห่งเนี่ยมีเงินแห้งเยอะสำหรับที่จะลงทุนในประเทศ สอง คือสักพักหนึ่งเนี่ยบริษัทเหล่านี้ก็หาโครงการที่มันคุ้มค่าไม่ค่อยได้ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็ครองตลาดกันไปแล้ว การใช้เงินมากๆก็ถูกมองว่าไม่จำเป็น แต่วันนี้เปลี่ยนไปค่ะ พวกเขากำลังชดเชยกับช่วงเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาที่เขาลงทุนน้อยเกินไป และเงินที่ไหลเวียนในระบบ AI ส่วนใหญ่มาจากกองเงินสดที่เก็บไว้นานแล้ว เมื่อเทียบกับฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์ที่ตั้งอยู่บนหนี้สินที่เยอะ บริษัท AI อย่างน้อยก็ตั้งอยู่บนรากฐานทางการเงินที่แข็งแกร่ง ความแตกต่างจากยุค ดอทคอม ก็คือว่าตอนนั้นบริษัทพึ่งเงินนักลงทุนอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ธุรกิจเนี่ยรันไปได้แม้จะไม่ทำกำไร หรือบางทีไม่มีรายได้ก็ยังทำงานต่อได้ค่ะ ส่วน OpenAI แม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายๆกัน แต่พวกเขาไม่ได้ระดมทุนจากนักลงทุนทั่วไป ได้เงินมาจากบริษัทที่มีเงินสดเยอะๆเท่านั้น แต่ก่อนที่ไปชมเนื้อหากันต่อระดาขอพักขายของแป๊บหนึ่งนะคะ กับนี่เลยกรอบแกล้มข้าวเม่าอบกรอบปรุงรส อบกรอบอร่อยกรุบปกติเวลาทานโจ๊กนะคะระดาจะชอบปาท่องโก๋กรอบมากๆเลย แต่สาย healthy อย่างเราค่ะ ต้องเปลี่ยนมาเป็นขนมกินเล่นรูปแบบใหม่จากข้าวเม่ากรุบกรอบเคี้ยวเพลินกินแล้วไม่รู้สึกผิดด้วยค่ะ สามารถเลือกฟินได้ทั้ง สี่ รสชาติ ไม่ว่าจะเป็น original ข้าวโพดชีสและรสไก่บาร์บีคิวประเด็นที่ สอง Circular Dealing ที่เป็นกลยุทธ์ลดความเสี่ยง ต้องบอกว่าประเด็นนี้หลายคนวิจารณ์กันเยอะมาก คือเรื่องของการที่เงินมันวนเวียนไปมาในบริษัทในอุตสาหกรรม AI แบบภาพนี้ค่ะ ซึ่งเราก็มีการอธิบายไปใน Thairath Money แล้วนะคะ แต่ว่าระดาจะเล่าสั้นๆให้ฟังอีกทีจะได้เข้าใจครบรูปทีเดียว ลองนึกภาพแบบนี้นะคะว่า Oracle เนี่ยประกาศว่าได้สัญญาเช่าศูนย์ข้อมูลจาก OpenAI ราคาหุ้นก็พุ่งสูงเลย แต่ OpenAI ได้เงินจาก Nvidia ที่ลงทุนเข้ามา ส่วน Nvidia ก็ได้เงินจากการขายการ์ดจอให้กับ Oracle เงินมันวนไปมากันแบบนี้จนหลายคนก็บอกว่าเนี่ยดึงตัวเองขึ้นจากหล่มทำรายได้ดูดีกว่าจริง มันดูไม่ยั่งยืนหรือเปล่า แต่ลองมองอีกมุมนึงค่ะ เวลาคนมองย้อนไปยุค ดอทคอม เนี่ยสภาพเนาะทุกคนดูดิ แต่หลังปรับตัวได้เนี่ยมันก็มีผู้ชนะเกิดขึ้น และการที่ Nvidia ไปลงทุนใน OpenAI แม้ว่าตอนนี้ก็ดูน่าสงสัยอยู่ดี แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ เอ โอ แอล ลงทุนใน Amazon ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เราคงไม่ได้วิจารณ์กันขนาดนี้หรอกค่ะ แล้วการลงทุนตลอด supply chain แบบนี้ค่ะ ในทางทฤษฎีเนี่ยมันเป็นการเพิ่มโอกาสให้ได้ส่วนแบ่งจากมูลค่า AI ในที่สุดค่ะ ซึ่งรายละเอียดที่สำคัญที่หลายคนมองข้ามก็คือว่าอย่าลืมนะคะ พวกเขาไม่ได้เอาเงินจากนักลงทุนจริงๆ ถ้าสรุปสุทธิแล้วเนี่ยผู้เล่นหลักจ่ายเงินออกไปมากกว่ารับเข้ามา ผ่านปันผลการซื้อหุ้นคืนเนี่ยมันเลยต่างจากยุค ดอทคอม มาก ที่บริษัทต้องพึ่งกระแสเงินจากนักลงทุนอย่างต่อเนื่อง แต่นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าบริษัทเหล่านี้และเศรษฐกิจโดยรวมมันจะปลอดภัยโดยสิ้นเชิงนะคะ ราคาหุ้นสูงขึ้นอย่างชัดเจนเพราะความคาดหวังว่าผลิตภัณฑ์และบริการ AI จะสร้างรายได้หลายล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในที่สุด แต่ถ้ามันไม่เป็นอย่างที่คาดล่ะคะ เราก็ค่อยว่ากันเนาะ ประเด็นที่ สาม The Big Bet ที่อาจคุ้มความเสี่ยง บริษัทเหล่านี้เดิมพันกับความเชื่อ สอง ข้อค่ะ หนึ่ง คือ Intelligence จะดีขึ้นเรื่อยๆ สอง ระดับ Intelligence ที่สูงขึ้นต้องการ Compute หรือว่ากำลังประมวลผลที่มากขึ้นนั่นเอง ทุกคนลองนึกภาพตามแบบนี้นะคะ อย่าง ChatGPT สาม เนี่ยที่เราใช้กันมาช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม ตรงนี้ใช้กำลังประมวลผลประมาณ หมื่น จี พี ยู สำหรับการ train นะคะ ต่อมา จี พี ที สี่ ใช้มากกว่า สองหมื่น หมื่นห้าพัน จี พี ยู และถ้าจะให้ได้ AI ที่ฉลาดเท่ากับคนทำงานมา ยี่สิบ ปีเนี่ยอาจจะต้องใช้หลักแสนหรือว่าหลักล้าน จี พี ยู เลยก็ได้ สิ่งนี้เราเรียกมันว่า scaling law ก็คือยิ่งต้องการ intelligence ที่สูง ยิ่งต้องลงทุนมาก ยิ่งต้องใช้พลังงานมาก ยิ่งต้องสร้างศูนย์ข้อมูลใหม่มากขึ้น แต่มันก็มีความเสี่ยงค่ะ เพราะแลบจีนอย่าง DeepSeek เนี่ยก็สามารถสร้าง intelligence ได้มากกว่าด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่าจำกันได้ไหมคะ ผู้เชี่ยวชาญบางคนบอกค่ะว่าจริงๆ แล้วตอนนี้ แอล แอล เอ็ม หรือว่าโมเดลภาษาขนาดใหญ่อาจจะถึงขีดจำกัดแล้ว และนี่ก็คือเหตุผลที่มันเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ค่ะ แต่มันก็มีประเด็นน่าคิดนะคะทุกคนว่าความเสี่ยงของการที่ถ้าลงทุนน้อยไป มันอาจจะสูงกว่าการลงทุนมากไปหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดว่าลงทุนน้อย คู่แข่งเกิดแซงหน้า สิ่งนี้มันอาจจะอันตรายกว่าหรือเปล่า AI เนี่ยพิสูจน์ตัวเองมาพอสมควรแล้ว นวัตกรรม AI เนี่ยมันเคลื่อนที่แบบก้าวกระโดดค่ะไม่ใช่ทีละก้าว ส่วนเรื่อง CAPEX เนี่ยหรือว่าค่าใช้จ่ายในการลงทุน อย่าง OpenAI เนี่ยก็ไม่ได้มีเงินพอ ก็เลยต้องหาเพื่อนรวยๆ อย่าง Oracle SoftBank Nvidia มาช่วยกันแบกรับความเสี่ยงตรงนี้แหละค่ะ Google และ Meta เขามีเงินสดสำรองเยอะอยู่แล้ว แล้วก็สร้างโมเดลเองด้วย เลยตัดสินใจลงทุนง่ายกว่า อย่าง Microsoft เนี่ยก็ไม่ได้อยากจะเสี่ยงมาก เพราะไม่ใช่ผู้สร้างนวัตกรรม AI เอง เลยยอมให้ OpenAI เนี่ยหา compute จากที่อื่น แลกกับสัญญาใช้จ่ายคลาวด์ค่ะ Nvidia เสนอดีลแสนล้านให้ OpenAI สร้าง compute สิบ กิกะวัตต์เพื่อช่วยให้มั่นใจว่า OpenAI จะยังใช้ชิปของพวกเขา ขณะที่ Amazon และ Google กำลังลดการพึ่งพา Nvidia ค่ะกำลังพยายามผูกมัดลูกค้าโดยการลงทุนในพวกเขา ซึ่งเนี่ยก็จะเป็นอีกประเด็นที่แตกต่างออกไปค่ะ เพราะการใช้เงินมหาศาลในการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน มันก็ไม่ได้รับประกันนะคะว่า Nvidia จะเป็นผู้เล่นหลักเพียงคนเดียวตลอดไป แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือว่าระบบทั้งหมดกำลังเดิมพันว่า Intelligence จะดีขึ้น เอาละค่ะ คราวนี้ก็มาถึงคำถามที่ว่าถ้าไม่เรียกว่าฟองสบู่แล้วจะให้เรียกว่าอะไร คำตอบก็คือทั้งใช่แล้วก็ไม่ใช่ไปพร้อมกันค่ะ ประเด็นแรกไม่ใช่ เพราะ AI เป็นอนาคตจริง ๆ ค่ะ มีเทคโนโลยีจริงกำลังเปลี่ยนโลก และเงินที่ลงทุนมาจากแหล่งที่มั่นคงมากกว่ายุค ดอทคอม มาก สอง คำตอบที่บอกว่าใช่ เพราะ AI มันยังไม่ทำเงินได้จริง ต้นทุนก็พุ่งสูง ผลตอบแทนที่แท้จริงอาจจะต้องรออีก ห้าถึงสิบ ปี แต่สำหรับระดานะคะระดาคงไม่เรียกมันว่าฟองสบู่นะคะ แต่ว่าจะเรียกใหม่ให้มันแบบมีความยิ่งใหญ่แล้วก็เก๋ๆนิดนึงก็คือว่าการเดิมพันครั้งใหญ่แห่งศตวรรษเวอร์พอไหมคะ แต่ทุกคนคะเอาตรงๆว่าไม่ว่ามันจะเป็นฟองสบู่หรือไม่เนี่ย แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือว่าเรากำลังอยู่ในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงค่ะ และแน่นอนค่ะว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เทคโนโลยีเลยทีเดียวสำหรับเราทุกคนนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุน เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือว่าเป็นคนทั่วไปนะคะ สิ่งที่ควรทำตอนนี้ก็คือติดตามความเคลื่อนไหวเรียนรู้เทคโนโลยี และเตรียมพร้อมรับมือความเปลี่ยนแปลงค่ะ เพราะเอาตรงๆนะคะ ไม่ว่ามันจะฟองสบู่หรือไม่ แต่สิ่งที่ยอมรับความจริงอย่างหนึ่งก็คือว่า AI มันได้เปลี่ยนแปลงโลกการทำงานของเราทุกคนไปแล้วตอนนี้ และในครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ ใครจะปรับตัวทัน ก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ติดตามเรื่องราวที่จะพาคุณไปไขความลับ ถอดรหัสกลยุทธ์ธุรกิจแห่งโลกนวัตกรรม กับระดาและพัทรดาได้ที่ Digital Frontier และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe thairath Money ไว้ทุกช่องทางนะคะ